ถึงความตายสบายนัก มันหักรักหักหลงในสงสาร บรรเทามืดโมกันอันธการ ทำให้หายสะดุ้งไม่ยุ่งใจ อันชีวิตคนเราก็เท่านี้ จนหรือมีคนเราก็เท่านั้น วาสนาคนเราไม่เท่ากัน อันความตายเท่านั้นที่เท่าเทียม กราบนมัสการพระคุณเจ้า ภิกษุสามเณร ทุกรูปที่เคารพอย่างสูงยิ่ง เรียนท่านสุภวัฒน์ คำชมพู นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเข้ ประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส ท่านอดิศักดิ์ ชางตะคุ เลขานุการท่านสสเชิงชาย ชาลีลิง สสจังหวัดชัยภูมิ ที่เคารพ พี่น้องแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผม นายอดิเทพ ศรีสมบัติ ผู้ใหญ่บ้านบ้านวังอุดม ได้รับมอบหมาย จากทางเจ้าภาพให้เป็นพิธีกรในการจัดลำดับพิธีการต่อจากนี้ นะครับผม ผิดพลาดประการใดต้องขอกราบประทานอภัยนะครับ ก่อนอื่นนั้นนะครับต้อง ขอขอบพระคุณแทนเจ้าภาพนะครับที่ได้แขกผู้มีเกียรติที่ท่านได้กรุณา นำพวงหรีดและสิ่งของต่างๆมา ร่วมงาน ทั้ง3คืนที่ผ่านมานะครับด้วยความเคารพนะครับ ลำดับต่อไปนะครับทางเจ้าภาพนะครับ มีกิจอันเป็นกุศลที่จะมอบ ทุนต่างๆให้กับองค์กร เพื่อส่งผลถึง ให้กับคุณแม่ทองศรีปัญจวงศ์นะครับ ลำดับแรกนะครับทางเจ้าภาพนะครับจะมอบให้กับ โรงเรียนบ้านบางอุดมนะครับคุณแม่ สมใจซึ่งเป็นบุตรสาวเป็นคุณมอบนะครับเชิญคณะกรรมการสถานศึกษา มอบตรงนั้นก็ได้ครับตรงนั้นก็ได้ ท่านแสงจันทร์อินน้ำคำนะครับเป็นคณะกรรมการสถานศึกษา นะครับมอบทุนต่างๆนะครับให้ใช้สอยใน โรงเรียนนะครับในหมู่บ้านนะครับขอบพระคุณทางเจ้าภาพและผู้รับมอบทั้งสองท่านด้วยนะครับ ระดับต่อไปนะครับเป็นทุน กองทุน ทางเจ้าภาพจะมอบให้กับทางศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก บ้านบางอุดมพ่อเฉลิมบุญทันเป็นคนมอบ คุณครูนะครับศูนย์นะครับเป็นคนรับมอบ นะครับ พ่อเฉลิมเป็นบุตรเขยของคุณแม่นะครับที่คอยเลี้ยงดูนะครับ ก็ขอบคุณทั้งสองท่านนะครับ ลำดับที่3นะครับลำดับที่4ทั้งสองกองทุนพร้อมกัน ซึ่งเป็นทุนกองทุนกลางพัฒนาหมู่บ้านแล้วก็กองทุนต้นกล้าแม่ของแผ่นดิน นะครับ คนมอบส่งตัวแทนคนมอบคุณแม่ชูจิต ขังแก้วนะครับเป็นคนมอบทั้งสองกองทุนพร้อมกันนะครับท่านผู้ช่วยเป็นคนรับมอบนะครับ เชิญผู้ช่วยวุฒิประเทศรับมอบทั้งสองกองทุนเลยนะครับซึ่งเป็นทุนให้กับทางคณะกรรมการหมู่บ้านและก็กองทุนแม่แก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้าน กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็น กองทุนบำรุงเมรุนะครับ เชิญทางเจ้าภาพตัวแทนแล้วก็พ่อสนิทชัยชนะเป็นคนรับมอบนะครับขอกราบเชิญทางคุณพ่อสนิทนะครับ กองทุนเมรุนะครับซึ่งเป็นกองทุนที่ ตั้งให้กับกองทุนวัดเพื่อบำรุงเมรุนะครับ เมื่อมีการชำรุดนะครับซ่อมแซม นะครับก็ ให้คุณพ่อสนิทเป็นคนรับ อันนี้ก็เป็นยัง แล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเงิน เป็น น้ำจิตน้ำใจจากทางเจ้าภาพนะครับที่จะมอบให้กับทางคุณสตรีแม่บ้าน ที่ท่านได้มาประดับเมรุนะครับให้กับคุณแม่ นะครับขอเชิญตัวแทนคุณ แม่สมหมายอาภรณ์แก้วเป็นคนรับมอบจากทางเจ้าภาพครับขอเชิญครับ เร็วเลยนะครับมันจะได้กระชับ ตามมาตรการ2 ชั่วโมงให้เสร็จนะครับตั้งแต่บ่ายโมงมาถึงไม่เกินบ่ายสอง เสร็จนะครับจะให้กระชับ เพราะว่ามาตรการนั้นนะครับคลัสเตอร์ที่เกิดส่วนมากจะเป็นงานศพนะครับที่การแพร่ระบาดของโรคนะครับ ขอบคุณทั้งคนมอบแล้วก็ผู้รับมอบนะครับ ต่อไปเป็นน้ำจิตน้ำใจจากทางเจ้าภาพอีกนะครับมอบให้กับผู้ดูแลเมรุนะครับขอกราบเชิญทางคุณพ่อ ชมเชยสิงห์อาจเป็นผู้ดูแลเมรุให้กับทางวัดนะครับพ่อเฉลิมบุญทันเป็นคนมอบนะครับ ก็ขอบพระคุณนะครับทางเจ้าภาพแล้วก็ท่านผู้รับมอบทุกท่านนะครับลำดับต่อไปนะครับก็หลังจากที่ ท่านมอบทุนสาธารณประโยชน์ต่างๆแล้วนะครับท่านก็จะรับมอบนะครับ ให้กับกองทุนที่ได้ทำฌาปนกิจแล้วก็ พี่น้องนะครับแขกผู้มีเกียรติที่จะมอบนะครับ ลำดับแรกนะครับ คนที่จะมอบนะครับเป็นตัวแทนคือท่าน อดิศักดิ์นะครับชาญตะคุนะครับเลขานุการท่านสสชุมชายชาลีลินเป็นคนมอบ นะครับมอบให้กับทางเจ้าภาพนะครับ เรียนเชิญท่านเลขาสสชุมชายชาลีลินนะครับท่านส่งตัวแทนมาทุกครั้งนะครับ มอบ ร่วมทำบุญกับคุณแม่ด้วยนะครับมอบทำบุญกับคุณแม่ให้เจ้าภาพนะครับ ขอบคุณทางท่านอดิศักดิ์ชาญตะคุ เลขานุการท่านสสชุมชายชาลีลินนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็นกองทุนหมู่บ้านวังอุดมนะครับจำนวนเงินทั้งหมด 18,000 บาทนะครับขอเชิญตัวแทน เป็นคนมอบนะครับ พ่อสุรัตน์จันทร์นะครับ เป็นกองทุนหมู่บ้านของเราที่พี่น้องสมาชิกกองทุนหมู่บ้านร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ทั้ง189ท่าน180ท่านนะครับ มอบให้กับทางสมาชิกของหมู่บ้านเราที่มีบ้านเลขที่ นะครับ หันหน้าฝั่งนู้นพญาเรื่องกันยับออกแม่ละ นะครับ
ของเมียที่นั่นก็ได้
ระดับต่อไปนะครับเป็นเงินทุนช่วยเหลือสงเคราะห์หมู่บ้านนะครับ จำนวน 20,000 บาทนะครับขอการเรียนเชิญทางคุณพ่อสังจันโทคณะกรรมการผู้ดูแลเงินสงเคราะห์หมู่บ้านนะครับ อีก 20,000 บาทนะครับเรียนเชิญครับ
ผู้สูงอายุผู้สูงอายุอีกนะ
แล้วก็ ระดับต่อไปขอบคุณนะครับขอบคุณทางท่าน คณะกรรมการที่มอบระดับต่อไปเป็นกองทุนชมรม อยู่นั่นแหละ เป็นกองทุนชมรมผู้สูงอายุตำบลวังตะเข้นะครับผลมอบท่านพ่ออบตโสภานารีจันทร์นะครับตัวแทนท่านพี่จรัสศิริรวงนะครับ จำนวน 22,000 บาทนะครับ นะครับ เป็นกองทุนชมรมผู้สูงอายุนะครับของตำบลวังตะเข้เรานะครับผู้สูงอายุใน พื้นที่ตำบลวังตะเข้นะครับ
ขึ้นมาเด้อ
แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับเป็นกองทุนหมู่บ้านนะครับของอำเภอหนองบัวระเวนะครับสมาชิกกองทุนหมู่บ้านที่เป็นสมาชิก ในอำเภอหนองบัวระเวของเรานะครับ จำนวน 43,000 บาทนะครับตรงนี้ตัวแทนนะครับ ไม่ได้มาก็คงจะติดต่อขอรับเอาที่สำนักงานกองทุนหมู่บ้านอำเภอ นะครับหนองบัวระเวนะครับที่ตัวอำเภอนะครับทางเจ้าภาพก็คงจะติดต่อรับเอาจำนวน 43,000 บาทนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นกองทุนชาวนกิจตำบลวังตะเข้ นะครับ จำนวน 11,500 บาท นะครับขอเรียนเชิญทางคุณพ่ออบตโสภานารีจันทร์เป็นคนมอบผู้ดูแลนะครับ 11,500 บาทนะครับ ขอบคุณทางผู้มอบนะครับ ลำดับต่อไปนะครับเป็นกองทุนออมวันละบาทขององค์การบริหารส่วนตำบลวังตะเข้ คนที่จะมอบนะครับคุณสบต.ชอบปากาศรีกุตุ้มนะครับ เป็นคนมอบ 10,500 บาทนะครับออมวันละบาทนะครับพี่น้องเราก็จะคุ้นเคยดีนะครับ ออมวันละ1 บาทนะครับ ถ้าเดือนไหน30 บาท30 วันก็30 บาทเดือนไหน31 วันก็31 บาทนะครับเป็นกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลวังตะเข้ ถ้าท่านเข้า5 ปีนะครับก็จะได้25,000 15,000ถ้ายังไม่ถึง5 ปีก็จะได้10,500 บาทนะครับพี่น้องที่จะเข้าก็ติดต่อนะครับท่านสบต.โสภานารีจันทร์แล้วก็คุณช่อปากานะครับ อบต.นะครับทั้งสองท่านนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับทาง คนมอบนะครับ หลังจากที่ทางเจ้าภาพนะครับท่านได้รับมอบนะครับทุนฌาปนกิจต่างๆที่หมู่บ้าน และก็องค์กรที่ทางเจ้าภาพได้ทำไว้นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการทอดผ้าบังสุกุลนะครับ ซึ่งในวันนี้ เพื่อกระชับเวลานะครับก็ได้คุยกับเจ้าภาพ มีความประสงค์ที่จะให้พี่น้องทุกหลังคานั่นแหละครับทำ ทอดผ้าบังสุกุลและซองปัจจัยแต่ด้วย สถานการณ์นะครับทางเจ้าภาพ แล้วก็ทางคณะกรรมการหมู่บ้านผู้นำหมู่บ้านอสมได้ตกลงกันก็จะขอเป็น32ท่าน นะครับเฉพาะแขกผู้ใหญ่ ของทางเจ้าภาพนะครับแล้วก็พี่น้องในส่วนหนึ่งของ ผู้ทรงคุณวุฒิผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านนะครับ32ท่านนะครับ ซึ่งก่อนที่จะ ทำการวางผ้าและซองปัจจัยบังสุกุลนั้นต้องขอกราบ ทำความเข้าใจนะครับ ผมอ่านรายชื่อแล้วก็ให้เว้นระยะห่างในการเดินเข้ามาวาง โดยเฉพาะพี่น้องที่มาจากต่างถิ่นนะครับต่างจังหวัด ให้เว้นระยะห่างให้ด้วยนะครับท่านอสมดูให้ผมด้วยนะครับเดินมาแล้วค่อยบอกท่านแล้วก็กลับไปเลยนะครับวางแล้วมารับผ้าตรงนี้แล้วก็ซองปัจจัยตรงนี้แล้วก็ไปวางแล้วก็กลับไปนั่งที่เดิมนะครับเราจะได้นิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาทีเดียวนะครับ ขออนุญาตทำความเข้าใจพี่น้องนะครับแขกผู้เกียรติด้วยนะครับ ลำดับแรกนะครับก็จะเป็นชุดของทาง ลูกสาวแล้วก็ญาติๆนะครับของทางคุณแม่ นะครับ ท่านแรกนะครับ คุณแม่สมใจบุญพันธ์นะครับลูกสาว คุณแม่ชูจิตคำแก้วลูกสาว สามเณรจิรพันธ์ปัญจาวงศ์ลูกชาย นะครับ
เลี้ยงไว้ เลี้ยงไว้ก่อน
วางแล้วก็ให้เก้าอี้ให้สามเณรนั่ง แม่คำอินน้ำคำนะครับพี่สาวนะครับ แม่ละไมบุญมาบ้านซับใหญ่ นะครับเรียนเชิญแม่ละไมเลยนะครับ คุณแม่ทองสุขศิลานะครับบ้านซับใหญ่ ขออนุญาตอ่านช้านิดนึงนะครับเพื่อเว้นนะครับ ร้อยโทสมศักดิ์ ลาชนนะครับโศกงูเหลือมนะครับบ้านโศกงูเหลือมนะครับ พ่อชัยยงนะครับลาชนบ้านโศกงูเหลือม พ่อแม่บุญช่วยนะครับยักษ์วันบ้านซับใหญ่ นะครับบ้านซับใหญ่ เห็น ก็จะมาจากต่างถิ่นเยอะนะครับญาติของถ้าไม่เป็นสถานการณ์แบบนี้ น่าจะเยอะกว่านี้อีกนะครับ วางแล้วคุณแม่คุณพ่อกลับนั่งที่เดิมเลยนะครับ อยู่ข้างหลังกัน แม่นาลี
ชัยยงชัยยง
แม่นาลีนะครับ การสูงเนินนะครับอำเภอวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ครับ คุณกรวิภากองโคตรนะครับชัยภูมิ แม่จันหอมเมืองศรีนะครับ อำเภอซับใหญ่ พ่อทวี เมืองศรีนะครับอำเภอซับใหญ่ พ่อบุญทันเมืองศรีนะครับบ้านโนนม่วงนะครับ พ่อบุญทันเมืองศรีบ้านโนนม่วง พ่อน้อยนะครับบุญโคตร บ้านโนนม่วง พ่อแสวงวันวานนะครับแก้งสนามนางบ้านศูนย์กลางนะครับ ขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเป็นส่วนของหมู่บ้านวังอุดมนะครับ ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ ขอเรียนเชิญทางพ่อบรรไทยยะวันนะครับ มคทายกวัดวังอุดม พ่อสมนาลีจันทร์ พ่อสนิทชัยชนะ พ่อมานิต ยะเกื้อ แม่สำรองหลงศรี เรียนเชิญเลยนะครับ ออกมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอนะครับ ไม่ต้องรอ แม่แหวนสุมาหิงพันธ์ แม่บุญเรียนยะวัน แม่ผันศรีสมบัติ แม่เพ็งยาวัน แม่บุญเพ็งยาวัน พ่อดำหลงศรี แม่มะลิชัยศรีหา แม่สมหมื่นศรีพรหม แม่ทองใสสุวรรณบุตร แม่สวงทวินลักษณ์นะครับ เรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวให้คุณแม่คุณพ่อนั่งประจำที่ให้เรียบร้อยนะครับ คือลืม เดี๋ยวเชิญแขกผู้เกียรติท่านประธานนะครับ ได้พนมมือขึ้นนะครับ ว่ากล่าวตามผมนะครับ นามะรูปังอนิจจัง นามะรูปังทุกขัง นามะรูปังอนัตตา สาธุ ขอกราบนิมนต์พระคุณเจ้าพิจารณาผ้าบังสุกุลและซองปัจจัย ขอกราบนิมนต์ครับผม นะครับลำดับต่อไปก็จะ เป็นการทอดผ้าไตรบังสกุลและมหาบังสกุลนะครับ ซึ่งทางเจ้าภาพได้ จัดเตรียมผ้าไตรและผ้าไตรมหาบังสกุลไว้สองไตรด้วยกันนะครับ สำหรับไตรแรกนะครับก็จะเป็น ทางท่าน เลขานุการสสสุชาชลีนะครับในโอกาสนี้ ขอเรียนเชิญท่าน อดิศักดิ์ชาญตะพุเป็นผู้ทอดผ้าไตรบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ ขอกราบนิมนต์ พระครูบวรพัฒโนภาสนะครับเจ้าคณะตำบลห้วยยายเขตหนึ่งเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรบังสกุล ขอกราบนิมนต์ครับผม ผู้เชิญพาลงไปทั้งคุณเลยแม่ไม่เชิญพาลง ลำดับต่อไปนะครับก็จะเป็น ลำดับสุดท้าย เป็นการทอดผ้า มหาบังสกุล นะครับ ซึ่งประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้ นะครับได้รับเกียรติจาก ท่าน สุภวัฒน์คำชมพูนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเข้เป็นประธานในพิธีฝ่ายฆราวาสในวันนี้ ในโอกาสนี้ขอกราบเชิญทางท่าน นายสุภวัฒน์คำชูนะครับคำชมพู นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเข้เป็น ผู้ทอดผ้าไตรมหาบังสกุล ขอกราบเรียนเชิญครับ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเข้เป็นผู้ ทอดผ้าไตรมหาบังสกุล นะครับเป็น ไตรผ้าไตรมหาบังสกุลนะครับ ขอกราบ นิมนต์หลวงพ่อพระครูอนุรักษ์ชัยคุณ ประธานฝ่าย สงฆ์นะครับเป็นองค์พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุล ขอกราบนิมนต์ครับผม ในระหว่างนี้นะครับผมขออนุญาตทำความเข้าใจให้กับแขกผู้มีเกียรตินะครับได้รับทราบนะครับขั้นตอน หลังจากที่ หลวงพ่อท่านได้พิจารณาผ้าไตรมหาบังสุกุลเสร็จแล้ว ก็จะเป็น นิมนต์ภิกษุสามเณรนะครับเป็น ร่วมวางดอกไม้จันทร์ให้เสร็จก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็จะให้เป็นพี่น้องเรา นะครับแต่ละ ชุมชนที่มานะครับ ล สองมันเบิดทาง อันนี้มนต์ภิกษุสามเณรทุกรูปนะครับ ขึ้นวางดอกไม้จันทร์ก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำความเข้าใจกับพี่น้องและแขกผู้มีเกียรติด้วยนะครับจะให้ท่านประธาน ขึ้นต่อจากพระคุณเจ้า แล้วก็ ทางท่านเลขาสสเป็นคนต่อจากพระคุณเจ้าเลยนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ พี่น้องเราทุกท่านอย่าเพิ่งลุกนะครับอย่าเพิ่งลุก ให้ทางท่านประธานแล้วก็ท่านเลขาขึ้นวาง นะครับ ลำดับ ต่อจากนั้นนะครับก็จะให้พี่น้องเรา ที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดก่อนนะครับ ให้ท่านเดินทางมาขอบคุณท่านนายกนะครับให้นำดอกไม้จันทร์มาวางที่พาน แล้วก็เดินนะครับเดินออกไปรับของชำร่วยแล้วก็ของอาหารแล้วก็กลับเลยนะครับ เป็นส่วนพี่น้องต่างจังหวัดก่อนนะครับ ให้เรียนเชิญพี่น้องต่างจังหวัดก่อนเลยเอานี้ขยับไปตรงกลางได้เลยนะครับวางเลยนะครับท่านก็เดินออกมาตรงนี้ รับคำกล่าวขอบคุณจากทาง ขอให้พี่น้องต่างจังหวัดก่อนนะครับเว้นระยะห่างให้ได้อสมดูด้วยนะครับ ให้พี่น้องต่างจังหวัดก่อนนะครับเพื่อ ขอบคุณท่านอดิศักดิ์นะครับท่านเลขาสสนะครับ ที่อุตส่าห์เดินทางมานะครับ ให้พี่น้องต่างจังหวัดก่อนนะครับพี่น้องวังอุดมจะพึ่งลุกนะครับ เพื่อให้พี่น้องที่ จะเดินกลับหลังนะครับให้เดินออกฝั่งนี้เลยนะครับแล้วก็รับของชำร่วยรับอาหาร นะครับ ให้พี่น้องต่างจังหวัดก่อนนะครับที่เดินทางมาจากโคราชขอนแก่นร้อยเอ็ดสารคามก็ทุกท่านนะครับเพราะว่ามันเยอะ นะครับท่านเดินทางมาแล้ว วางดอกไม้จันทร์แล้วพี่น้องวังอุดมอย่าพึ่งนะครับ เป็นสำหรับอาหารนะครับก็จัดเป็นข้าวกล่องนะครับมาให้รับประทานที่บ้านนะครับเพื่อความปลอดภัยเพื่อสุขภาพของพี่น้องเองนะครับ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ เดินกลับเลยครับเดินกลับฝั่งนี้เลย นะครับเดินกลับฝั่งนี้ไม่ต้องหันหลังกลับมานะครับ พูดคุยกันทักทายกันนิดเดียวก็พอนะครับ พี่น้องวังอุดมนะครับให้อสม เป็นระยะห่างให้คนน้ำเนี่ย ยางได้พี่ออกยางได้ครับเดินเลยครับเดินแล้ววางเลยครับวางแล้วก็ไปเลย ไม่ต้องรอครับวางแล้วไปเลยครับวางแล้วไปเลย ให้เป็นพี่น้องวังอุดมเด้อวางแล้วก็ย่างไปรับของเจ้าด้วยครับของกองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับก่อนอื่นนั้นนะครับผมในนามตัวแทนเจ้าภาพนะครับต้องขอบพระคุณท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลตะเข้ท่านเลขาสสธงชัยชาลีลินแล้วก็แขกผู้มีเกียรติพี่น้อง ที่มาร่วมงานฌาปนกิจวันนี้ต้อนแถวครับต้อนแถว นะครับต้อนแถวกันเด้อจะแห่กันเด้อพี่น้องเอ้ย มันก็เข้าไปออกไปได้โลก นะครับสำหรับพี่น้องที่ดื่มน้ำแล้วขอความกรุณานะครับถุงดำมีใส่เลยนะครับ ใส่เลยครับพี่น้องเด้อซอยๆกันนะครับจะให้หลวงพ่อ จะให้พระคุณเจ้าที่วัดเพิ่นมาเก็บให้เฮา ให้พี่น้องรับของจำไว้ก็ต้องทะเลาะความปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อจังไดก็จะว่ากันทั้งเจ้าภาพต้องขอความกรุณาพี่น้องเฮา เฮ็ดตามมาตรการต่างๆอย่าแย่กันนะครับพี่น้อง ไปเนี่ยเป็นยัง บ่ได้ซื้อก็ตามของกว้างแล้ว เอานะครับสุดท้ายนะครับผมได้นำพิธีกร ให้รับความหมายจากคณะภาพทางเจ้าภาพนะครับต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงแขกผู้มีเกียรติพี่น้องเรา นะครับก็ขอ ใช้เสียงประชาสัมพันธ์ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาก็ค่อยๆนะครับค่อยๆปกติแล้วมาตรการทั้ง8อย่างนะครับ8ข้อเขากำหนดให้ไม่เกิน20คน นะครับมาทำฌาปนกิจหรือส่งสการ แต่ว่า ด้วยความรักและความอาลัยของพี่น้องเรานะครับ ต้องมาเกือบทุกหลังคาเรือนและก็พี่น้องต่างจังหวัด แต่เราก็มีมาตรการในการป้องกันโดยเฉพาะพี่น้องที่เดินทางมาจากจังหวัด ต่างจังหวัดนะครับเป็นท่านอาจจะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อหรือมารับจากเราหรือเรารับจากท่าน ถ้าท่านกลับไปแล้วมีอาการ นะครับไม่พึงประสงค์มีไข้ ให้รีบไปหาหมอทันทีเลยนะครับ เพราะว่าผมรู้แล้วมันประมาณยุติการประชาสัมพันธ์เท่านี้ครับสวัสดีครับ
แล้ว จากที่พี่น้องไปรับส่งไปช่วงนี้ บริวารกัน ติดต่อเราดาน กับคนมาตั้งหลายหาไว้
เราจำด้วยมาให้ทำเนี่ย คนละสองไปสองอันคนละอัน
จับ